ครับสวัสดีครับก็เชฟอาร์นะครับพอดีเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ต้องกลับมาที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองและก็ครอบครัวนะครับก็ยังไงขอเชิญมาที่ โรงพยาบาลลานนานะครับกับศูนย์ตรวจโควิด -19 ที่มีความคล่องตัวกระชับจับไวแล้วก็เจ้าหน้าที่บริการดีนะครับใช้เวลาเพียงแค่3ชั่วโมงในการตรวจก็สามารถรู้ผลได้เลยว่าท่านมีเชื้อเป็นพาหะหรือเปล่าเนาะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองและก็ครอบครัวที่คุณรักนะครับก่อนที่จะกลับเข้าไปเจอกันในวันครอบครัวในช่วงปีใหม่นี้นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ยัง อยากสร้างความมั่นใจอยากหาที่ตรวจก็แนะนำเป็นโรงพยาบาลลานนานะครับกับศูนย์ตรวจโควิด -19 ครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งกลับมาจาก ต้องบอกว่าหลาย ๆ ที่นะครับไม่ใช่แค่มาจากกรุงเทพเนาะก็แบบว่าไปจุดเสี่ยงมาพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะไปเจอคุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวเองไปสร้างความมั่นใจให้กับ ตัวเองและครอบครัวก่อนครับเพราะฉะนั้นก็เชิญที่โรงพยาบาลลานนานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าที่ข้างในเขาทำงานยังไงนะครับไป ก็ต้องเริ่มจากการวัดความดันก่อน step ที่1จริงๆไม่ได้ตื่นเต้นเพราะว่าจะเป็นหรือเปล่าตื่นเต้นเพราะว่าพยาบาลหน้าตาดี ลำพังแค่ชีพจรผมก็ไม่ปกติแล้วคุณผู้ชม <laughs> ของผมอยู่ที่ 35.8 โอเค ก็กระบวนการก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับก็คือเข้ามาก็ต้องโดนวัดความดันชีพจรแล้วก็วัดไข้จากนั้นก็เดี๋ยวจะต้องเข้าไปในห้องตรวจ ก็เป็นครั้งแรกนะยังไม่เคยมาตรวจเหมือนกันนะครับยังไม่เคย ประสบเหตุการณ์นี้นะ <laughs> แต่แค่เรื่องของเรื่องคือแม่ไม่ให้เข้าบ้าน <laughs> ก็เลยต้องมาตรวจสร้างความมั่นใจให้คุณแม่ก่อนที่จะเข้าไปเจอเขานะครับก็เลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่า มันจะเป็นไงก็ตื่นเต้นอะตื่นเต้นกว่าตอนรอผลในรายการอะเพราะอันนั้นมันคือแพ้กับชนะไงอันนี้มันคือติดกับไม่ติด อ่ะถึงเวลาของคิวผลแล้วนะครับพอถึงได้เวลาเจ้าหน้าที่เขาก็จะเรียกเราเข้าไปในห้องเชือดโควิด เข้ามาสิ อ่ะได้เวลาแล้วนะคุณผู้ชม ครับชื่อธีรภัทร ตียาสุนทรนนท์ครับ ก็จะมีการย้ำชื่อย้ำนามสกุลเพื่อไม่ให้ผลตรวจสลับกันเนาะ ตู้มันเป็นครั้งแรกของผมนะก็มันก็เหมือนเข้าไปในโดมเลยไม่รู้อ่ะอันนี้มี เกรด A ไว้ป้องกันเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ก็จะมีการตรวจป้ายที่คอ กับจมูกโดยการเอาไอ้เครื่องพวกนี้แย่ๆลงไปหรอ โอเคเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานก่อนนะเพราะว่าอันนี้เป็นความลับของทางโรงพยาบาลลานนานะครับ ตื่นเต้น โหว่องไวมากว่องไวของจริงว่องไวของจริงโดยที่ไม่ต้องเตรียม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไวมากมาไวเค็มไวตรวจไว1 นาทีเสร็จ ก็จิ้ม2ที่เนาะจิ้มที่คอที่1จิ้มที่จมูกที่1นะครับไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่คิดทีนี้เดี๋ยวก็มารอลุ้นผลกันใช้เวลาทั้งหมดแค่3 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะรู้แล้วว่าผลของผมจะเป็นบวกหรือลบจะได้เข้าไปเจอคุณแม่วันนี้หรือเปล่านะครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรภัทรนะคะค่ะอันนี้ผลตรวจโควิดผลไม่พบเชื้อนะคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ รอดกลับไปเจอแม่ได้แล้ว ไวมาก3 ชั่วโมงรู้เรื่อง ก็อีกครั้งนะครับก็ว่าเพื่อความปลอดภัยเพื่อความมั่นใจสำหรับตัวคุณเองแล้วก็คนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกปู่ย่าตายายเงี้ยเราอุตส่าห์กลับมาเพื่อจะมาหาเขาช่วงปีใหม่เนาะเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่ามันไปแบบเจอที่เสี่ยงมาเงี้ยก็อย่างน้อยก็คือแวะมาโรงพยาบาลลานนานะครับแป๊บเดียว3 ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนในครอบครัวและตัวคุณเองนะครับผมวันนี้ผมรอดแล้วผมจะกลับไปหาคุณแม่แล้วครับบ๊ายบาย จะกลับไปหาคุณแม่แล้วครับขอบคุณคุณหมอคนสวยด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ